ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับผมที่รับชมช่องสายการบินร้อยสิบอยู่นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา ประกอบชุดบนเวฟร้อยสิบนะครับผม ตั้งแต่ลูกสูบยันฝาสูบเลยนะ ก็นี่เป็นอะไรรถอะไรนะครับผม ก็ มีปะเก็น ปะเก็นทองแดงนะครับผมแล้วก็ พวกลูกสูบนะครับผม ตัวนี้ยังเป็น แข็งเดิมอยู่นะครับผมยังไม่ได้ขวนนะครับผมก็ นี่นะ ก็ขนาด ตัวนี้นะครับผม ก็ปอกมันก็บางมากแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมหาอะไรตั้งกล้องก่อน อ่ะก็หลังจากที่ตั้งกล้องเสร็จนะครับผมก็ เอาไว้มุมไหนดี จะให้เห็นชัดๆเลยนะครับผม ก็ ตรงนี้นะครับผมนะ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะผมมุมนี้นะ ไม่รู้จะขวางทางผมไหมนะก็ ขั้นแรกนะผมก็เอา ปะเก็นนะครับผม เข้าไปก่อน ก็ตัวติ่งนี้จะหันลงด้านล่างนะครับผม ก็เราก็ใส่เข้าไปปกติเลยนะครับผมแต่ ตรงนี้ของผมเป็นตัวดันโซ่แต่งนะครับผมก็ หาซื้อตามกันได้นะ ไม่กี่ร้อยนะครับผม อันละร้อยกว่าบาทนะ เราก็ใส่เข้าไปก่อนนะครับผม แล้วก็ต่อไปเราก็ตามด้วยบูทนะครับผมบูท ตัวนี้นะสองตัวนะครับผม ก็ใส่เข้าไป สองเสานะครับผม ล่างล่างกับบนนะ จะเป็นทางขวานะครับผม ขวามือผมนะตอนนี้นะ ตัวบูทนี่ถ้ามันไม่กลมมันก็ใส่ยากนะครับผมก็ ค่อยๆหมุนเข้าไปก็ได้ ผมจะใช้ครีมนะครับผมค่อยๆหมุนเข้าไปนะครับผม ตอนเอาออกแล้วมันไม่กลมนะครับผมมันก็เลย เข้าไปยาก มันจะไปติดตรงเกลียวนี่นะครับผม ถ้าพ้นเกลียวไปก็สบายเลย ก็นี่นะ เราก็มาใส่ตรง ใส่เข้าไปเลยนะครับผม นี่นะครับผม ก็ตามด้วยเสื้อสูบนะครับผม ก็คลิปนี้จะไปแบบเร็วเลยนะครับผม ก็หลังจากที่หายไปนานนะ ก็ให้ดูเสื้อสูบนะครับผม ตรงนี้ผมจะเป็นตัวดันโซ่ราวลิ้นนะครับผม ก็ให้ชม ก็มัน มันไม่ใช่เอากาวมาติดน็อตไว้เฉยๆนะครับผม ก็ผมได้ตาบเกลียวลงข้างล่างนะครับผม ก็ทำเป็นเกลียวแล้ว แล้วก็เอากาวมาติดกันมันรั่วเฉยๆนะครับผม กันน้ำมันเครื่องนะ ก็น่าจะใช้ได้แล้วแหละเนี่ย ดูมันแข็งๆอยู่ ก็เรียงแหวนสูบแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผม ลูกสูบนี้นะ ใส่เข้าไปปกติเลยนะครับผมเข้าไปประมาณนี้ แล้วก็ก็จะมีสลักนะครับผม สลักลูกสูบนะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ตัวนี้เป็นสเต็ปดันโลนะครับผม ผมทำมาขี่ดันโลนะครับผม ไม่ได้ทำลูกใหญ่อะไร มันยังเป็นแข็งเดิมอยู่นะครับผม ก็ แล้วก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับผม เป็นน้ำมันเครื่องเก่าก็ได้นะ ก็ใส่เข้าไปนะครับผม ให้มันลื่นนะตัวนี้เป็นสเต็ปดันโลนะครับผม ก็ยังไม่ได้บอกว่ากี่มิลนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆทายมาแล้วกันนะ ว่ากี่มิลนะครับผม มันไม่ใช่ลูกเดิมนะครับผม แล้วก็ไม่ใช่เสื้อเดิมด้วย เป็น เป็นเสื้อแต่งนะครับผม ตอนแต่ตอนนี้ปอกก็บางมากแล้ว แล้วมันไม่ใช่ลูกที่เขาฮิตกันนะครับผม ไม่ใช่ลูกที่เขาฮิตกันตอนปัจจุบันนี้นะครับผม ก็พวก ใน TikTok นะครับผมพวกแรงๆนั่นแหละแต่ผมไม่ได้ ไม่ได้ใช้ลูก เท่าเขานะครับผมไม่รู้จะแรงไหม เดี๋ยวผมหาไขควงก่อนแป๊บนึง จะใส่ สลักสูบนะครับผมกิ๊บล็อกเอ้ยกิ๊บล็อกสูบนะไม่ใช่สลักสลักใส่เขาไปแล้วก็ มันมีสองตัวนะแต่ผมใส่ ข้างนู้นไปตัวหนึ่งแล้ว เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผม โอ้ไฟแตกเลย อืมทำคนเดียวจะเข้ายากนิดนึง เพราะมันเป็นกิ๊บล็อกแบบแบบนี้นะ มันไม่มีตัวขีดกลางนะครับผม มันเลยใส่ยาก เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมใส่เสร็จแล้วกันนะครับผม ก็หลังจากที่ผมใส่กิ๊บล็อกสลักนะครับผมก็ผมก็ได้ดัน เสื้อนี้เข้าไปแล้วนะครับผมก็ มาต่อกันเลยนะครับผม บูทนะครับผมสองตัวนะ ก็ นี่นะลงไป มันจะเป็นทะแยงมุมนะครับผม เป็นตรงข้ามเป็นแนวเฉียงนะครับผมเป็น ไม่เหมือนตัวสองตัวแรกนี่นะครับผม ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ นี่นะครับผมก็ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ ตัวประเก็นทองแดงนะครับผมก็ เราก็ทากาวก่อน เดี๋ยวผมหากาวไม่เจอ นี่นะครับผมหลังจากที่ผมทากาวเรียบร้อยแล้วนะ เราเคลือบไว้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ เราเอาไว้ก่อนนะครับผม เราจะเคลือบไว้นะครับผมเคลือบบางๆนะไม่ต้องเคลือบหนานะครับผม ก็กาวพวกนี้ก็ ใส่นะครับผม เพราะว่ามันเป็นประเก็นทองแดง แต่ถ้าเป็นพวกลูกเดิมก็ใช้ประเก็นเดิมนะครับผมไม่ต้องใส่กาวนะครับผม แต่ถ้าเป็นประเก็นทองแดงพวกนี้ผมว่ามันชอบรั่ว ชอบจะรั่วนะ ก็เลยผมก็เลยใส่เอาไว้กันรั่วนะ เดี๋ยวตรงตรงนี้ไม่ทั่วนะผมทาอีกนิดนึง เราเคลือบไว้นะครับผม กันรั่วนะครับผม ก็ไม่อยากแกะบ่อยนะ ก็กันไว้ดีกว่า แกะบ่อยก็ไม่ดีนะครับผมเดี๋ยวน็อตน็อตหลวมน็อตเป็นอะไรน็อตหวานอีก ไม่ใช่เหมือนพวกรถแข่งนะครับผม เขามี เกลียวทองเหลืองมีบูทเขาเตรียมพร้อมแล้วนะครับผม ก็ของผมยังไม่มีอะไรเตรียมพร้อมนะ ก็ไม่อยากแกะบ่อยเท่าไหร่ ก็หลังจากที่เราเคลือบกาวไว้เราก็เช็ดรอนะครับผมเช็ดพวกหน้า ให้สะอาดนะครับผม ห้ามมีคราบน้ำมันหรืออะไรนะ เดี๋ยวมันจะรั่วอีกนะครับผมกำลังอัดนะครับรั่วไม่ใช่น้ำมันรั่วนะ กำลังอัดเป็น มันสูงนะมันก็จะรั่วได้ง่ายนะ แล้วก็เช็ดไว้เลย ไม่ต้องให้มันมีคราบน้ำมันนะครับผม ก็ กาว กำลังจะแห้งพอดีนะก็เราก็ใส่ไปเลยนะครับผม ตัวติ่งติ่งตัวนี้ของประเก็นทองแดงนะจะอยู่ด้านบนนะครับผม เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว ตัวติ่งจะอยู่ด้านบนนะครับผมก็ประมาณนี้ ใส่เข้าไปนะครับผม โซ่ราวลิ้น ยกมันขึ้นก่อนนะครับผม ก็ใครที่ทำเป็นแล้วก็ไม่ต้อง มาเม้นอะไรนะครับผมก็ ทำเป็นแล้วก็ทำเป็นนะครับผมไม่ต้องดูนะรีก็ได้ ก็อันนี้ทำให้ดูสำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะครับผม แล้วก็ต่อไปก็เป็น ฝาสูบนะครับผม ฝาสูบ เดี๋ยว ตัวนี้เป็นวาล์ว อะไรล่ะเนี่ย วาล์วไม่เหมือนคนอื่นนะ มันไม่ใช่วาล์วเดิมนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ใช่วาล์วโซนิกด้วย ผมว่าส่วนมากก็ไม่มีคนทำหรอกวาล์วขนาดเท่าของผมนะ ปกติเห็นแต่ทำยี่สิบสอง ยี่สิบหก ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดนะครับผม วาล์วโซนิกวาล์วอะไรก็ไม่รู้ ก็พอร์ตก็ลองเปิดเป็น ตัวนี้ดูนะครับผมผมลองเปิดเป็นเอา กล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว เห็นไหม เป็นลูกกอล์ฟนะครับผมก็ ลองทำดูทำเล่นดูนะครับผม ไม่รู้จะแรงเหมือนเขาไหม ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผม ก็ไว้ขี่เล่นนะครับผม ทำไว้ขี่เล่นนะ อันนี้เป็นค้อนยางนะครับผม พอใส่ฝาเข้าไปแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมเอา น็อตสองตัวนี้เข้าไปก่อนนะ นี่นะครับผม ก็ขัน ขันไม่ ยังไม่ต้องขันแน่นนะครับผม ขันให้เกลียวมันจับเกลียวไว้ก่อนนะครับผม สักเกลียวสองเกลียว นี่นะครับผม แล้วก็ตามด้วย แหวน แหวนสี่ตัวนะครับผม แหวนเสาเสื้อนะ นี่นะครับผม แหวนเสาเสื้อสี่ตัวนะครับผม แล้วก็น็อตครับผม ตัวนี้ไม่รู้ว่า เบ้าฝาอะไรนะผมไม่ได้คำนวณนะครับผม เพราะว่าผมกะกะเอาเลยนะ ไม่ได้ทำจริงจังอะไร ให้มันแรงขนาดวิ่งสองร้อยเหมือน อะไรล่ะ ของค่ายดังนะครับผมก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำขนาดนั้นนะครับผมไม่ได้ซีเรียสนะ จะวิ่งไม่วิ่งก็เอาแค่ร้อยยี่สิบก็พอแล้วนะ ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบก็ว่ารู้แล้วนะ ไม่ต้องเอา เยอะขนาดนั้นนะ แต่ใครชอบมันก็ชอบต่างกันนะครับผม เดี๋ยวผมหาประแจเบอร์สิบสองมาขันก่อนครับผม ก็ได้แล้วนะครับผม ประแจเบอร์สิบสองนะครับผม ก็ขันเข้าไปทั้งสี่ตัวเลยนะครับผมพร้อมกันนะ ขันทะแยงมุมนะครับผมไม่ต้องขัน ไม่ต้องขันตรงตรงข้ามตรงนี้นะครับผม ขัน ขันทะแยงมุม ขันตัวนี้แล้วก็มาขันตัวนี้นะครับผม เอาจนแน่นก็พอนะครับผม เอาจนตึงมือนะ แล้วเราก็ไล่ น็อตไปนะครับผมทีละตัวทีละตัวนะ เรียบร้อย ก็หลังจากที่แน่นนะครับผมก็เราก็มาเช็คน็อตเบอร์แปดตัวนี้ด้วยนะครับผม ว่ามันแน่นหรือยังนะ แต่ของผมมันแน่นแล้วนะผมก็เบอร์สิบสอง ปกติเป็นเบอร์สิบนะครับผม ผมขันบ่อยมันก็หลุดนะก็เลยตาเป็นเบอร์สิบสองเลยนะครับผม ก็อย่าลืมเช็คด้วยนะครับผม ก็ต่อไปก็เป็นเฟืองนะครับผม เฟืองตัวนี้เป็นเฟืองเฟืองเบานะครับผม เป็นเฟืองแต่งนะ ก็ ใช้มาหลายเดือนแล้วเป็นปีแล้วแต่ก็ยังไม่สึกเลยนะผม ก็ทนอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราก็ต้องมาตั้ง mark นะครับผม แคมตัวนี้ จะหันไปด้านหน้านะครับผมติ่งแคม แล้วก็ mark จานไฟเป็นให้ตรงกับตัวทีก็ เท่านี้ครับผม โอ้ยตาย mark จะอยู่แบบนี้นะครับผมก็หันไปด้านหน้านะครับผม เราก็ใส่เข้าไป ประมาณนี้นะครับผม โซ่หย่อนนะครับผม ยังไม่ได้ตั้งโซ่ราวลิ้นเลย ก็หลังจากที่เราตั้ง mark เสร็จนะครับผมเราก็มาตั้ง ตัวดันโซ่ราวลิ้นนะครับผม ใครจะทำแบบผมก็ได้นะครับผมใช้งานมาเป็นปีแล้วนะครับผม ยังไม่ เป็นอะไรเลย เสื้อเสื้อสูบเก่าผมก็ทำนะผมเสื้อสูบตัวเก่า นี่นะแต่ผมทำเป็นแบบ แบบนี้นะผม แล้วก็ใส่ เราก็ทำแท่นเหล็กขึ้นมาแล้วก็ เอาเหล็กน็อตเบอร์สิบสองนะผมเอาน็อตเบอร์สิบสองมาเชื่อมติด เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส มาเชื่อมติดนะครับผมแล้วก็ เราก็ใช้ O-ring ใส่ข้างในนะครับผมเป็น O-ring ยาง เพื่อไม่ให้น้ำมันซึมนะครับผม แล้วเราก็ ขันน็อตเบอร์แปด จับไว้นะก็เท่านี้ครับผมไม่มีอะไรยากนะ สำหรับใครจะทำใครไม่ทำก็ไม่ได้ว่านะครับผม ก็ หลังจากที่ ตั้ง mark เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ จับน็อตตัวนี้ไว้นะครับผมแต่ยังไม่ขันแน่น เราก็จะมาขันเบอร์แปดตัวข้างในนี้นะครับผม ตัวที่เรายังไม่ได้ขันนะ เกือบลืมไปเลยนะครับผม ตัวนี้เอาพอตึงมือนะครับผม ก็ ประมาณนี้ แล้วเราก็มาล็อกเบอร์สิบสองนะครับผม ใช้บล็อกลมนะครับผม ก็เท่านี้นะครับผม ก็หลังจากนั้นนะครับผมก็เราก็มาหมุนดู ใช้ตัวทีเบอร์สิบสอง หมุนดูนะครับผม ติดอะไรไหม เดี๋ยวถอดหัวเทียนออกก่อนนะครับผม มันจะได้หมุนง่ายนะ หมุนมาทางนี้นะผม หมุนทวนเข็มนะ เพราะว่าเครื่องรถเดินหน้านะครับผม ก็ไม่น่าต่ำอะไรนะครับผม แล้วเราก็มาตั้ง mark ให้ตรงเหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับผม มันยังไม่ตรงนี่หว่า mark ยังไม่ตรงนะผม รอลมเต็มนะครับผม เมื่อกี้ลมลมไม่เต็มยิงไม่ออกนะครับผม ก็คลายออกมานะครับผม มันเพี้ยนไปล็อกหนึ่งนะครับผม โซ่มันเพี้ยนไปล็อกหนึ่งนะครับผม ก็เราก็คลายตัวตั้งโซ่ตัวนี้ออก นิดนึง แล้วก็มามาขยับ ตัวตัวโซ่ตัวข้างล่างนะครับผม เลื่อนมาเป็นล็อกหนึ่งนะครับผม เดี๋ยว มันไม่ตรง ตรงยัง ยังไม่ตรง เดี๋ยวดูก่อนนะครับผม รถผมไม่มีขาตั้งคู่นะครับผม ก็ทำยากนิดนึง มันดูยากนะครับผม เดี๋ยวเอา เอาน็อตจับไว้ก่อนนะครับผม มันยังไม่ตรงนะครับผม มันมันเฉียง เฉียงแบบนี้นะ เดี๋ยว นี่นะครับผม ปกติมาร์กมันจะตรงนะครับผม เอากล้องไม่โฟกัส เดี๋ยวนะครับผม เช็ดกล้องก่อนนะครับผม นี่นะ มันเฉียงนะครับผม ปกติมาร์กมันต้องตรงนะครับผม ต้องตรงอยู่ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวตั้งใหม่นะครับผม ขยับข้างล่างไปล็อกหนึ่งนะครับผม ใส่ยากนะครับผม นี่นะ ก็เข้าไปแล้ว ตามด้วยเบอร์สิบสองนะครับผม น็อตล็อกนะ เราก็ดูอีกทีนะครับผม ตรงๆหรือยัง ตอนนี้มาร์กจานไฟอยู่ตัวที เดี๋ยวดูก่อน มันก็ยังไม่ตรงอีกนะผม ครั้งนี้ขยับบนนะครับผม ขยับบนล่องบน นี่นะครับผมก็ตรงแล้วนะครับผม ก็ เราก็จะมาตั้งวาล์วกันนะครับผม แต่ตัวนี้มันติดเดี๋ยวผมขอเอา อะไรล่ะคลิปมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวผม เอาน็อตตัวนี้ออกก่อนนะเดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปต่อนะครับผม ก็หลังจากที่เรา ได้คลาย น็อตตั้งโซ่นะครับผมเห็นตั้งวาล์วนะไม่ใช่ตั้งโซ่นะตั้งวาล์ว คลายออกแล้วนะผม ไอ ไอ ดี ไอ ดี ตั้งประมาณ ศูนย์จุด หนึ่งศูนย์ นะครับผม ก็ตั้ง mark ให้ตรงนะครับผม ก็แล้วแต่ cam สำนักไหนนะครับผม อันนี้เป็น cam cam แต่ง cam เกียร์นะครับผม cam เคง ก็ตั้งประมาณนี้ สตาร์ทติดง่ายครับผม ก็ตั้งวาล์วให้ตรงก็ เหลือประกบฝาครอบวาล์วนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จนะวันนี้ ก็มาใส่ พวกยังไม่ได้พวกเรือนมาเลยนะผม เรือนผมสั่งอยู่นะก็น่าจะเป็นคลิปหน้าคลิปต่อไปนะ แคมอีกตัวหนึ่งผมก็สั่งอยู่นะเดี๋ยว คลิปหน้าจะมาใส่ให้ดู คลิปนี้วันนี้คงพอแค่นี้ก่อนนะผม ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะผมก่อนจะไปนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะผม คนติดตามคนกดติดตามให้ผมด้วยนะผม ก็เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม